วันนี้นะคะ ท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเวรของคุณแม่นะคะ หนูมาช่วยทำงานของคุณแม่นะคะ ถ้าเราเดินผ่านมาตรงนี้ก็จะเป็น ห้องทำงานของคุณแม่นะคะ ส่วนห้องนี้เป็นห้องทำงานของน้ำเพชรนะคะงั้น เราแค่นี้ก่อนนะคะ
งั้นเราเดินมาดูทางนี้เลยค่ะ
งั้นเราเดินมาดูทางนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นโต๊ะทำงานของคุณแม่นะคะ ส่วนระหว่างนี้เป็นโต๊ะทำงานของคุณลูกนะคะ
ไหนดูโต๊ะทำงานหน่อยสิคะโต๊ะทำงานคุณลูกเป็นยังไงเอ่ย โอ้โห แล้วไงต่อ
งั้น ข่าวนี้ก็จบลงในเรื่อง โต๊ะทำงานของคุณลูกกับของคุณแม่แล้วนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you teacher.
<laughs>